บไอ้เหี้ย บาป
ไม่ยอมเชื่อกูจริงๆไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม จะเล่าถึงโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
วันนี้ฉันจะเป็น
เออ
โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนชื่อดัง
โรงเรียนอะไร
ชื่อจุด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 
โรงเรียนอะไร
อัดคลิปอยู่จุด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  มีคุณครูคนหนึ่งครับ สอนวิชา
อ๋อ
สอนวิชาวิชาหนึ่ง
โรงเรียนที่มึงเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ ชื่อโรงเรียนจุดจุดจุด สอนวิชาวิชาหนึ่ง วันนั้น
โรงเรียนหมอยหมาไอ้เหี้ย
ผมบอกคุณเฮ้ยไม่ใช่ โรงเรียนนี่โรงเรียนดีอยู่ ผมบอกเขาว่า
อุ้ย
I'm fine thank you and you คุณครูก็ตอบกลับมา <laughs> yes wellcome แม่งเหมือน
เนี่ยหาว่าอะไรอะไรแกเหวอไอ้เหี้ย
<laughs> นั่นแหละ
เออ
กูว่างั้นแหละ
Where I come from I come from Thailand
ไอ้คำฟอร์มมาม่าพุซี่ไอ้เหี้ย
ลูกแมวอ่ะ
ฉันอยู่ประเทศไทย
ลูกแมวอ่ะ
ไม่ใช่พุซี่ที่แปลว่าลูกแมว
ลูกแมว
กูไม่ได้หมายความว่าพุซี่ที่แปลว่าลูกแมวกูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
ไม่ใช่ มันคือลูกแมว
โอ้ยเชี่ยนี่
กูเรียนมาจากโรงเรียนชื่อดัง
นายแค่
ชื่อว่าจุดจุดจุด
โรงเรียนชื่อดังสอนโง่ชิบหายเลย
ไอ้กูเป็นทองอยู่
กูหมายถึงพุซี่ที่แปลว่าคำหยาบ
นายกดตีตรงไหน ไอ้ห่านี่แม่งตี
คนครบแล้ว
มันยังไม่เข้าเกมเลยไอ้เหี้ย
แต่บ้าน แม่งตีแต่บ้านกูด้วยไอ้เหี้ย แม่ง เด็กม.2ส้นตีน
อะไรมึงจะร้องเรื่องไง ใช้โปรทำเป็นร้อง
ร้องไห้นี่ จะร้องไห้นี่
ไม่ใช่โป๊มันเป็นโค้ช
มึงจะร้องไห้นี่ จะร้องไห้นี้
อ๋อกูไม่ใช่ฮันอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเบื่อว่ะ
กูก็ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ก็เหี้ยและเกมแม่งพวกมึงเป็นกันสองคนอีกแล้ว
ไม่รู้
ไม่ใช่ มึงอย่าเถียงกูดิ
ฉันไม่รู้รักแน่ใจ
รักไม่รัก
วัดวัด วัดกันเต็มเลยวัดทำเหี้ย
GGXYZ
อะไร มัน GTX YZ
โอ้ my
อ๋อกูนี่หว่า
โอเค
ไม่ ฉันอยู่สีชมพู ไอ้เกมสีดำไอ้นายสีขาว
เสือก
โอเค ออเรนจูด เอาเฮ้ยเดี๋ยว Orange juice What for
ฉันไม่รู้และฉันจะไม่แน่ใจ
โหวตใครเนี่ย
โหวต GGXYZ โอเมก้าหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
เอ้าก็เพื่อนมันบอกไงโอเมก้ากูก็โหวตไปงั้นไง
ไม่ใช่กูไม่ได้ว่ามึงกูว่าทุกคนเนี่ยไอ้เหี้ย กูทำเหี้ยอะไรโอเมก้าไอ้สัตว์แพ้
โอเมก้า
กูก็ไม่รู้
แล้ว
การเดอดีออก
เหมือนกัน
โอเมก้าการเดอดีออก
มิกมึงอย่าฆ่ากูเลยเพื่อนกันไหม
กูไม่ได้เป็น กูเดินกลับไปเกมดีกว่ากูกลัวตาย
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ใครก็ได้ไปแก้บั๊กดิ
ไม่ละเดี๋ยวกูไปแก้เอง
จะเป็นพูดไอ้เหี้ยเกมกูดูไลฟ์สดมึงอยู่ไอ้สัตว์
กูไปแก้เองเพื่อน เป็นห่วงเพื่อนไหม กลัวเพื่อนตาย
จ้า
โอ้ จะกดทำไมกูจะไปแก้
เธอจนแก้เสร็จแล้วไอ้สัตว์มึงมีแต่จะเพิ่มปัญหาเกม
ทำไมต้องกดวัดกดวัด อะไรเต็มเลย
G G X Y Z
เอาไอ้เหลืองเอ้ย
ถ้าไม่อยากให้กูบอกพวกนั้นก็รีบฆ่ากูซะไอ้พวกเหี้ย
ทำความเนียนไว้ก่อน
นายนอนดึกจัง
มึงจะเตะกูออกจากเกมเหรอ
เรื่องกู มาฟิล์มมาเล่นด้วยกัน
ตอนไหน
ตอนนี้เลย
ตอนนี้นะ
อืม
มิกโหวตมิกมิก
เอาดิ เอาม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 า
มิกโหวตไอ้นายมิก
Among Us นะ
มามามาเล่นด้วยเล่นด้วย
มิกไอ้นาย
ไม่กูเล่นหลายสัตว์งอนนะไอ้เหี้ย
เออเร็วๆกดแต้มไอคอน
<laughs> แล้วใครชื่อพัม พัมพอพอ
แอนส์
ข้างล่าง ใคร
Among Us
ไม่รู้เหมือนกันเข้ามาไม่รู้
อะไร ไม่รู้
เอาไอ้เหี้ย
ดีๆก็เข้ามา
ไม่รู้จักเขาให้เขาเข้ามา หล่อเท่จริงๆเพื่อนกู
เพียวอ่ะเขาเรียกเพียวอ่ะ
เพื่อนกูหล่อเท่ อ่ะเล่นด้วยโอ้ไม่กูเล่นด้วยแค่นี้
เออมาเล่นมาเล่น
ไปแล้ว
ยังไม่เดี๋ยวจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
ตาตายแล้ว <laughs> ตาตายแล้ว เร็วๆดิ
เฮ้ยเชี่ยนายไม่เป็นว่ะ
ไอ้นายเหลี่ยม
ปิ่นพ่อ
ไอ้มันชอบเหลี่ยมนะ
เออไอ้นายมันชอบเหลี่ยมมันเหลี่ยมหลายรอบแล้ว
เกมกูดูไลฟ์สดมึงอยู่ไอ้สัตว์
แค่นี้มันเหลี่ยมหนาไอ้เหี้ยฆ่ามันเลย
เออไอ้นายมันเหลี่ยมนะ
กูดูไลฟ์สดมึงอยู่
ไอ้นายมันเหลี่ยมนะ
กูดูไลฟ์สดมึง
โหวตมันโหวตมันโหวตมันบอกเพื่อนโหวตมัน วันนี้นายมาแปลกจังวะ
ก็กูเก่ง
I saw you I come from โอเค
สวยเหลือคนเดียวโจทาโร่
ไม่มีใครเชื่อกูไอ้เหี้ยโง่ชิบหายสัว
ฉันไม่รู้และฉันก็ไม่แน่ใจ
เออ
เออ
ถ้ามึง
เนี่ยนะ
แค่เล่นเล่นกันอย่างนี้แล้วแบบ มีคนฆ่ามึงมึงก็รู้ดีว่าใครเป็นมึงก็บอกเพื่อนได้นี่
เออพวกมันไอ้พวกเนี้ยมันชอบเหลี่ยมไหม
ใช่แล้ว
ไม่ก็อยู่ในดิสด้วยกันอ่ะ
พวกเนี้ยมันชอบเหลี่ยมไหม
ก็จะบอกว่าถ้าไอ้นายฆ่ามึงมึงก็บอกไอ้มิกได้ไอ้มิกก็โหวตมึงก็ได้นี่
ไม่แต่ถ้าเพื่อน
หมายความว่าไง
ไม่คือกูเล่นอยู่เนี่ยแล้วไอ้มิกกับไอ้เกมเนี่ยมันคือฆาตกรเว้ยมันเป็นฆาตกรด้วยกันสองคนกูก็เลยบอกเพื่อนเพราะว่ากูเป็นคนเดียวที่เป็น
มึงก็เงียบๆไว้ดิ
กูแพ้ไหม
มันเป็นหน้าที่ไหม
เกมอย่าฆ่ากูเลย
มอบตัว มอบหัวใจให้นาย
ว่ายเหลือง
ว่าเหลืองแม่ง
<laughs>
โอ้ย
มาฟิล์มมาเล่นกัน
ไม่เล่นแล้วเด้อค่ำแล้วยังไม่อาบน้ำเลย
เอากูก็ยังไม่อาบเนี่ย
อะไรนะ ค่ำแล้ว
มึงอย่าใช้คำว่าค่ำ
เขาเรียกว่าจะสว่างแล้วมิก เขาไม่เรียกว่าค่ำแล้ว
ขอร้อง อย่าใช้คำว่าค่ำ
เขาไม่เรียกว่าค่ำแล้ว
อยากรู้ไหมทำไมยังไม่อาบ ไม่มีกางเกงใส่
ตาย
โอ้อะไร ส้นตีน
มาเร็วๆเชิญมา
ครับ
แป๊บหนึ่งยังไม่จบเลยเชี่ยเนี่ยรีบ
โอ้ย
เนี่ยกูวางให้แล้วเนี่ย Ctrl C แล้วก็ Ctrl A
ไอ้นายเป็น โอ้โหโหวตกูหมดเลยเหี้ย
<chuckles> มันเชื่อกูไงก็กูบอกแล้วมันเป็นจริงตั้งแต่ตอนแรกมันก็เลยเชื่อกูเรื่อยๆ
ฉันไม่รู้
โอเค และฉันก็ไม่แน่ใจ
Into the future
โอ้โหเกมมานี่มาลูบหัวลูบหัวจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เดี๋ยวฟิล์ม
Where I
มึงเข้าตามรหัสเข้ามา
ลูกหัวแม่มึงไง
Where you come from I come from
เร็วๆฟิล์มกูกำลังปิดไอ้นี่อยู่
ฟิล์ม
ไหน หน้าไหน
ที่อีมิกมันส่งไปในกลุ่มอ่ะ
แล้วกูจะเข้าตรงไหน
กดอันข้างบนสุด
local หรือออนไลน์
ครับ
คอร์ส
ออนไลน์ออนไลน์ ไม่ใช่ไม่
กดออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็
เออ
ไปอันที่
อันที่สามล่างสุดเลย
ข้างหลังอันข้างล่างชื่ออะ เออล่างสุดอันล่างสุดอัน
วันนี้
อ๋อไอ้
ล่างสุด
private เนี่ยนะ
มึงเปลี่ยนชื่อก่อนมึงเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน
เปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้วเซิร์ฟอะไรเหี้ยอะไรเซิร์ฟ
เป็นเอเชีย เซิร์ฟเอเชียต้องเปลี่ยน
ปกติมันเป็นเซิร์ฟอะไรอ๋อยุโรปโอเคโอเค
เซิร์ฟส้นตีนเนี่ย
โอเค
เข้ามายัง
เปิดเพลง
ฟิล์มเข้ามายัง
M ยังเพื่อน M G Q Y
มึงก็
X
มึง Ctrl C แล้วก็
Q
Ctrl A ก็ได
กูเล่นโทรศัพท์ไอสัตว์
้
อะไร Control C แล้วก็ Control A อะไรของมึง
อะไรอะไรอะไร อะไร
Control V มิก Control V มิกมิกมิกสติเพื่อนสติ
กูบอกแล้วอย่าดูดยา
อะไร
สติเพื่อนสติ
กูบอกแล้วให้เลิกบุหรี่ไฟฟ้าสมองพังหมดแล้ว ไอ้ง่ายนายซื้อให้อีก
เกมมันเข้ามาแล้วมึงปลดเลย
สติเพื่อนสติ
กูบอกแล้วให้เลิกมิก สมองพังหมดแล้ว ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วจะไปบอกว่าค่ำอีกไอ้เหี้ย ค่ำกับมึงคือนี้ละ ไอ้เจ้าของมึงคือตอนไหนวะ
กลับมามึงมีตีสามนี่มิก
ตีสามเอ้ยห้าทุ่มห้าทุ่ม
แล้ว ไอ้เช้าแล้วเช้าของมึงหมายความว่าไงวะ ไอ้เหี้ย
หรืออย่าไปล้อมันเดี๋ยวมันออก
เหี้ยเช้าของมันกูว่าบ่ายสามเลย
เออ
ไม่รู้
กูอะไรวะกูไม่เป็นอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ได้พูดแบบนี้มันเป็นด้วย
เบื่อแล้ว เป็นก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ให้กูแคปหน้าจอให้พวกมึงดูไหมล่ะ
ออกมาดิออกมาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง กูขอต่อกันดั้มก่อน
โมโมโม
ไอ้เหี้ยกูโดนฟ้าฆ่าไอ้สัตว์เอ้ยเกมมึงมาศพกูกูโดนฟ้าฆ่า
นายตัวมึงชื่ออะไร
ตัวกูชื่อเน เกมโหวตฟ้า
โหวตอีเนี่ย
อีเหี้ยพ่อมึงอีมวย เกมโหวตฟ้าเด้อ
อืม
พิง
ไอ้นายตายห่าแล้วเหรอ
เออตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เล่นโง่คน
กูโดนฟ้าฆ่าฟิล์มโหวตฟ้า
บนฟ้าฟิล์มฟ้าบนอ่ะขวามืออ่ะ
เอา ฉันไม่ รู้
กูว่าไอ้มิกเป็นว่ะ
จากวันนี้
ไอ้มิกมึงเป็นใช่ไหม
เออมิกมึงเป็นใช่ไหมมึงมีพิรุธมิก
เออมิกมีพิรุธนะนี่
อืม
ถามไม่จริงด้วย
อยู่ดีก็ร้องเพลงเงียบไปเหี้ย ร้องเพลงกลบเกลื่อน
เออยังมึงไม่พูดกับเพื่อนเลยไอ้เหี้ยนี่มีความลับ
เออ
ไปเถอะ
ร้องเพลงกลบเกลื่อน
มันมีพิรุธ
ร้องเพลงกลบเกลื่อน
เอเลน
<laughs> เอเลน
เขาเรียกผมว่าเอเลน
ทำไมกูผิดหวังยังวะ
มึงเงียบปากไม่ได้จริง
เออ
ทำไมกูผิดหวังกับเพลงยังวะ
เออไปนั่งรอตั้งหลายชั่วโมงโคตรผิดหวังกับเพลงเนี่ย
หวังสูงก็ผิดหวัง
เหี้ยไหนโหวตกูวะ
กูชอบ
ไม่ได้เป็นนะเว้ย
เอ้ย เมื่อกี้ใครโหวตกูบ้าง
เนี่ยไอ้
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู
เหี้ยเนี่ยฆาตกร
กูนั่งต่อกันดั้ม
ไอตัวที่โหวตกูอะไอตัวนั้นแหละ impostor
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวหมัดกูได้ต่อที่หน้ามึงอะนาย
เดี๋ยวกูตาม เดี๋ยวกูตามม่วงให้เด้อเอ้ยกูตามไอ้มิกดีกว่า
เดี๋ยวหมัดกูได้ต่อที่หน้ามึงอะ
มิกทำไมมึงไม่แก้วะฮะเมื่อกี้
เขาเรียกผมว่าเอเลน
เต้แดงๆนี่คืออะไรวะออกซิเจน
เออมึงต้องวิ่งไปแก้
โอ้ ฉันไม่
เนี่ยมึงต้องไปแก้ปุ่มก่อนเว้ยมึงถึงจะโหวตได้
เฮ้ยไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้ส้มมีพิรุธ
ปุ่มอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวกูดูไอ้มิกให้
เฮ้ยไอ้ส้มแก้ไอ้ส้มแก้ไอ้ส้มเมื่อกี้มันแก้
มิกจะทำเป็นว่าแก้เถอะไอ้เหี้ยตรงนี้มันไม่พัง เคมไอ้แดงจะโดนไอ้มิกฆ่าแล้ว อันนี้ก็คือบอกได้เพราะกูเป็นวิญญาณตามติดอยู่
ไอ้ไตเติ้ลไอ้ไตเติ้ล
เป็นใช่ไหม เป็นใช่ไหม
ไม่กูยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวกูจะไม่ดูมันแล้ว
นี่ดูเดี๋ยวกูลงท่อให้ดู
กูต้องไปดูคนอื่น กูจะไปดูคนอื่น
หัด
เขาเรียกผมว่าเอเลน
ต่อแล้วกูไม่ดูมันแล้ว
หัดฉลาดบ้าง
ดูหำกูไว้นาย
เอเลน
ดู กูไปดูไอ้ฟิล์มดีกว่าไอ้เหี้ยเผื่อมันเหลี่ยมฆ่าคน
เดี๋ยวฆ่าคนเหี้ยอะไร
ไหนไอ้ฟิล์มมันชื่ออะไร ไอ้ฟิล์มมันชื่ออะไร
มอง ไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้ฟิล์มมันชื่ออะไร
ทำไมต้องไปครอบเสียงใส่เราด้วย
ไอ้ฟิล์มมันชื่ออะไรวะ
มึงจะกล่าวหากูมั่วดินายกูไม่ชอบ
ไอ้
มึงชื่อโจทาโร่นะ
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น
ไม่กูชื่อเนกู NAY กูเน
กูใช้เลยเด้อ
ใครชื่อโจทาโร่
ตายแล้ว
ไอ้มิก
กู
ไอเกมโจทาโร่ ส่วนไอ้มิก GGXYZ เด้อ
กูใช้เลยเด้อ
มิกมึงมาแก้ดิไอ้ไฟตรงเนี้ยมาพังอ่ะมึงมาอัพโหลดก่อนเกมระวังไอ้มิกมึงฆ่ามึง เกม
ไอ้มิกไอ้มิกเดี่ยม
ไอ้มิกเป็นใช่ไหมโหวตไอ้มิกเด้อ
เฮ้ยไอ้มิกเป็นมิกเป็นไอ้เหี้ย
เนี่ยมาเดินผ่านไวไฟที่พังอ่ะมันไม่แก้เลย เชื่อกู
ถ้าโหวตกูเดี๋ยวพวกมึงก็จะเหวอ
กูว่าไอ้มิกเป็นกูว่าไอ้มิกเป็น
เหวอเลยใช่ไหมมิก
เนี่ยโหวตไอ้เกมโอเวอร์เนี่ย
G X Y Z
กูว่าไอ้มิกกูว่าไอ้มิกว่ะ
เนี่ย
What happened
What the
Imposter
พวกมึงได้เหวอแน่นอน
ไม่หวงไม่เหวออะไรทั้งนั้นแหละ
เออไม่เหวออะไรทั้งนั้นเลย
เอ้าเหี้ยไม่ใช่
เอ้าไอ้นี่ไม่ใช่
เอามันโหวตใคร
ไอ้มิก
เอากูบอกตอนไหนให้โหวตไอ้มิก
เอาก็มึงบอกให้โหวตไอ้มิก
กูไม่ได้บอก
มึงบอกเพื่อน
เออมึงบอกเพื่อน ไอ้แดงไอ้แดง
ไอ้ชมพู
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
โอ้มิกลูบหัวลูบหัว
เชื่อกู
เห็นไหมกูบอกแล้ว
ไอ้แดงเป็นนักสู้
เชื่อกูไอ้เกมมันเป็นนักสู้
ไอ้นายเป็นเกย์
ไอ้ชมพูชมพู เอ
ไม่ต้องว่ากูด้วย
ชมพูเชื่อกูดิชมพู
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้มึงเชื่อกูไอ้โอ game over
โอเค ไอ้ชมพูมันเป็นเชื่อกู
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้เชื่อกู
ซีกินก็
เอาไอ้ฟิล์ม ชื่อฟิล์มเป็น
กูบอกแล้วมันเป็นไอ้เหี้ยไอ้ตอนนั้นที่กูบอกอะ แล้วมันก็บอกว่าอย่ามากล่าวหากูมั่วๆไอ้เหี้ยขาหลุดกูก็เลยเอาคนอื่นแทนเพราะกูสงสารมัน
เหลี่ยมจัด ไอ้ฟิล์มเหลี่ยมจัด
แล้วทีหลังมึงต้องปิดบังถ้าไม่ใช่กู
ฉันจะไปอาบน้ำจะไม่อาบน้ำดึก
จริงไหม
มันยังไม่อาบน้ำเลยไอ้มิกอะ
ไม่อาบน้ำอีก
ฉันจะเป็นนินจา